สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วค่ะ คุณแม่จ๋า มื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีเนาะค่ะ เลข3ตัวเม็ดเดียวที่ใจบุญเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้นี้เนาะค่ะที่ให้ถูก907เม็ดเดียวนั่นแหละค่ะมื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะก่อนอื่นเนาะค่ะเดี๋ยวสิเขา พาไปสอบถามบุญพารวยเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ ของวัตถุโบราณมาแต่ไสที่เอามาให้ใจบุญเนี่ยถือเลขทุกงวดนี่ละที่คุณพ่อคุณแม่โทรกันเขามาถามหลายมากๆเลยว่าบูชาอีหยังเนาะค่ะตอนนี้เดี๋ยวสิพาเขาไปสอบถามเพิ่นค่ะเดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นนำกันเนาะค่ะ เอาสิพายางไปสอบถามนำเพิ่นเนาะ นั่งเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
อ๋อ กำลังส่งงานกำลังส่งงานให้ คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพที่จ้างหมอลำซุปเปอร์พีนี่ล่ะ
ดังคักที่ซุปเปอร์พี่เลย
ดังจักดังบ่ดังแล้วล่ะก็งานก็มีซุมื้อนี่กำลังว่าสิออกนี่ล่ะกำลังนี่กำลังส่งงานเพิ่น
บ่ดังเลย
ความหมายก็ได้หมอลำก็จะแม่น ป๊าดก็จะแม่นลำดีคักดีแน่
บ่ดังจังไดเบ็ด
หมอลำก็ได้
ข้างได้24มันเนาะ
อืม เขาว่าเครื่องเสียงดังดีพี่น้องเฮาน่ะว่าเครื่องเสียงดังดีโพดคันผู้ใดบ่ได้จ้างซุปเปอร์พีนี่ ผู้ใดบ่ได้จ้างซุปเปอร์พีนี่ อันนั้นเลยพลาดโอกาสอย่างใหญ่เลยก็คือปีหน้าเลยบัดนี้
ค่ะ ปีนี้เต็มเบิดแล้วบ่
ปีนี้งานเต็ม
โอ้โห
งานสงกรานต์น่ะ หลังสงกรานต์
ก็คือบุญบั้งไฟอีกเต็มแล้วบ่
บุญบั้งไฟยังบ่เต็มแต่ว่าจากนี้ไปฮอดหลังสงกรานต์ฮอดวันที่17เต็มเอียด
ป๊าดมื้อนี้วันที่5
ไปเรียนบ้านใดได้งานต่อไปเรียนบ้านใดได้งานต่อโลดแม่เขาเจ้าสะอ่อนเสียงฟังดีฟังง่าย ฟังดีฟังชัดเจนดีว่าซั่นโอ้ยเคียงเสียงลางคนจ้างไปฟังแต่เคียงเสียงก็จ้าง
ปฏิโท
สร้างเปลี่ยนบ่ ตกลงอีหยังมาทายข่อยเฮ็ดหยัง
อ๋อก็สิมาสอบถามอัน FC โทรหลายว่าอยากถามนี่ล่ะเครื่องรางของขลังนี่ล่ะ
อืม เครื่องรางของขลัง
ว่าได้มาจากไสคือพากันถือเลขทุกงวดแท
เอาเครื่องรางก็ข่อยให้เจ้านี่เจ้าคือบ่บอกเพิ่นซั่น
้ว่าซั่น หนูก็บ่รู้นี่ว่า ต้องสามารถสอบถามรายละเอียดจากคุณนั่นล่ะ จังสิเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
อยากรู้เรื่องอีหยังบัดนี้อยากรู้เรื่องว่ามันอีหยังบัด
เอาพุทธคุณของนี่เด้ที่เฮาได้มาแบบใดแบบใดจังซี่นะคะ
โอ้โอ้หมายถึงพุทธคุณมันดีแนวใดจังซี่บ่โอ้
แม่ นอันนี่บอกอัน
มีหยังแหน่จังซี่บ่
แขนอันติดโตตลอดนี่แม่นบ่นี่
อันนี้นี่คืออันนั่นเลยอันที่ติดตัวตลอดนี่แคล้วคลาดปลอดภัยอีหยังเนี่ยอันนี้เลย
เพราะว่าเราเดินทางเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เป็นเอาง่ายๆทั้งโชคลาภทั้งอีหยังทุกอย่างทุกแนวล่ะงานก็บ่ขาดเส้นขาดสายเด้ตั้งแต่ใดมานี่ มันหลายเดี๋ยวสิเอาออกมาให้เบิ่งที่เอาหลักๆนี่ซะก่อนที่เฮาถือประจำนี่ซะ
คุณน่ะโทรมาอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเดี๋ยวค่อยรับ
เดี๋ยวค่อยรับเนาะ ว่างกันเด้อคุณแม่เด้อ
เอานี่เอา ซูมให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอา
อ๋อซูมไกลๆเลย
อันนี้คือคันเอ่ยนามขึ้นมาปู่พิบูลว่าซั่นหลวงพ่อพิบูลน่ะมีคนรู้จักเบิดตั้งแต่เบิดประเทศนั่นล่ะรู้จักเบิด
อุ้ยหนูเห็นออกฮอดข่าวในช่วงหนึ่ง
แม้นไอ้ที่รถ
รถความ
ความน่ะ
ปาฏิหาริย์รอด
รถความรถมุนอุ้ยปุ้ยเลยบ่เป็นหยังแขนปู่พิบูล
บ่เป็น ค่ะแต่ว่ารถมุนเนาะ
คนบ่เป็นหยังเฉยก็ยังบอกว่า เฮาโชคดีที่ได้เป็นลูกหลานเพิ่นเพราะว่าที่สถานที่เฮาอยู่นี่ก็คือ วัดเพิ่นนะครับนี่ วัดหลวงพ่อพิบูลนะครับนี่หม่องเฮาอยู่นี่
ห่างกันนี่ประมาณโลเนาะ
โลจังได๋จากนี้ไปประมาณ700เมตรท่านตา700-800เมตรท่านละ นี่ครับผมแล้ววันนี้ในด้านพุทธคุณเนาะ อันนี้เนี่ยผมมีความเชื่อว่า นาคเงินทองเนี่ย ก็ผมสิ เอามาบูชาไปทั้ง3องค์ถือไปทั้ง3องค์เนี่ย นาคเนี่ย ผู้ใด เห็นปาฏิหาริย์ของนาคเนาะปาฏิหาริย์ของปู่พญานาคปู่ศรีสุทโธหรือไผก็แล้วแต่ ปู่ศรีสุทโธ ปู่ดำหรือแล้วแต่ทั้งพญานาคเนี่ย ก็สิฮู้ว่า นาคเนี่ยนาคองค์เนี่ย แต่ว่าเฮาเอาเคสเอาเคสซื่อๆดอกว่าคำว่านาคแต่ว่านี่บ่แม่นนาคเด้เป็นปู่พิบูลแต่ว่าสีนาค
ค่ะ อ๋อสีหน้า
นาคเนี่ยสื่อถึงว่า พญานาคเป็น สิ่งมงคล เกี่ยวกับหยังเกี่ยวมงคลกับหยังนาคเนี่ย เกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง โชคลาภเนี่ยบ่ต้องห่วงเลย ว่าเพิ่นนาคเนี่ยคนไปขอโชคขอลาภก็ขอแต่นำนาคเด้
แม่น
แม่นบ่ผมก็เลยถือว่า นาคเนี่ยเป็นของมงคลผมก็เลยเอาองค์สีนาคมานำบัดนี้เงินบัดนี้ เป็นหยังค่อยถือสีเงินเป็นหยังค่อย เอาสีเงินมานำเพราะว่าสีเงินเนี่ย เงินทองไม่ขาดเส้นขาดสายไปไสให้เพิ่นว่ามีเงินตลอด
อืม
เข้าใจว่า เฮาไปหาเงินก็ให้ได้เงิน เฮาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ได้เงินเนี่ยโชคลาภมากับนาคใช่ไหมโชคลาภเขาจ่ายมาเป็นอะไรจ่ายเป็นเงินนี่เลยนี่
โอ
จ่าย้เป็นเงิน
โชคลาภจาก
แล้วเอาเงินเราเอาเงินไปเป็นอะไรไปแปรสภาพเป็นทองบาดนี้ซื้อทองมากองข้อไว้
ซื้อทอง โอ้ก็เลยเป็น นาคเงินทองสิบอก
แม่นบูชาผมบูชาเป็นชุดจังซี่
โอ้แล้วถ้า
คือของเจ้าของก็มีคือว่าเอาไปบอกเพิ่น
มีอยู่ในกระเป๋านี่หนูสิแขวนตลอดแล้วก็
เป็นหยังคือได้มาถามกันแต่ที่ความหมายคือบอกไปบอกเพิ่น
หนู หนูบ่ฮู้สรรพคุณคือบุญพารวยกับบุญพารวยตัวมาให้หนูน่ะ
นี่แหละนาคเงินทอง ชุดนี้ผมก็บูชามาแต่ว่าก็เพิ่นก็มีให้บูชาอยู่ดอกกันผู้ใดอยากได้ก็
แต่ว่าคุณแม่ว่า
ค่อยพิจารณา
ช่วงนั้นน่ะเคยบูชาหลวงปู่องค์สีทองไปน่ะถือเลขดีดีว่าซั่นช่วงที่เห็น เอาเฮาเอามา ตอนนั้นน่ะแม่
คันครบชุดจังซี่นี่สุดยอดของพุทธคุณล่ะ
แล้วครับ สิบูชาทางใดบัดนี้
เอากะบูชาก็เจ้าไปบูชามาให้ FC ตัวข่อยบ่มีเวลาเลย้
โอ
เจ้าก็ไปบูชากันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อผ่านเจ้าโลด
บัดนี้คุณแม่ถามว่าถ้าแม่อยากได้องค์เดียวได้ไหมลูกดิ
อยากได้องค์เดียวก็ได้เฮาก็เอาเฮาอยากได้หยังล่ะ
อ๋อ อยากได้เงินหรือทองหรือนาคติ
อยากได้อยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้นาคก็เอา
โว้ยหนูเอาเบิดแล้วนาคเงินทองแล้ว
บาดนี้แนวอื่นบาดนี้
เพิ่นก็มีอีก
แนวอื่นนี่บ่อยากพากนี่กระเป๋านี่มีแต่พระนี่
<laughs> ถามไปก็
กระเป๋านี่มีแต่พระ
ถามว่าน้องแมวเบิดไปว่าซั่นน้องแมวน่ะว่าซั่น
น้องแมวก็เลี้ยงไว้อยู่เอาข้าวให้แมวกินไปละมื้อเช้า
เอาให้แล้ว
เอาข้าวให้แมวกินไป
บ่ให้จังไดมื้อแลงมันบุญพารวย
เอา ข้าวคุกไอ้นั่นนะ
คุกปลาทูแล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว
เอาข้าวคลุกปลาทูน้ำหนึ่งแก้วแล้ว
ลูกเฮาซื้อน้องน้ำโชคพุ่นดิ
เอา สิเปิด
จักเพิ่นไปเบิ่งคลิปเก่าคือได้บุ
เผยความจริงให้ฮู้
อันถามว่าอีกอันหนึงหั่นแม่รวยติดจรวดกับอีเป๋อบ่ยังบ่หนูเลยว่าฮือบาดนี้เดี๋ยวสิพาไปถามบุญพารวยเด้อว่ายังบ่
นี่ เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งถามว่าอีเป๋อนี่อีเป๋อ
อันนี้คืออีเป๋อ
อันนี้อีเป๋อ
มันมีบ่ล่ะบัดนี้
อีเป๋อ
หรือมีแต่ของ ที่บูชามา
ก็อยู่วัดพู้นแหล้วเนาะก็ความหมายก็อยากได้ก็ติดต่อเจ้าโลดเจ้าก็ไปหามาให้เพิ่นโลดก็บ่ยาก
โอ้ ก็จังว่าหนูมาสอบถามแต่ว่ามันมีอันใดแน่
นี่อีเป๋อ
ค่ะ
ที่อยู่ในกระเป๋านี่เอาจังซี่ล่ะผมถือโดยส่วนมากผมสิถือซ้ำนี่
ป๊าด
อยู่ในหันอีกเป็นคือแต่ว่าโดยส่วนมากผมก็บ่เอาออกงัดออกมาดอกจนขึ้นล่าซุมนั้น นี่
อีเป๋ออันนี้คืออีเป๋อ
อีเป๋ออ้าว
ยัง ในกรอบนี่
ผมเชื่อว่าเนี่ย มันเป็นมงคลอีกชนิดหนึ่งสำหรับผู้ฉลกนะผู้ฉลกกัน หลายคนก็สิฮู้อยู่ดอกว่าอีเป๋อคือหยังทำมาค้าขายก็ดีเด้นี่ติดต่อการงานเจรจาพูดคุยนี่สุดยอด
อืม อีเป๋อเนี่ย
เนี่ย สุดยอดเจ้าว่าข่อยออกไปงานไป เว้ากับเจ้าภาพเนี่ย บอกว่า งานนี้50,000นะแม่นะว่าซั่น
บ่ต่อเลยบ่
ว่าจะ เพิ่มมาอีก
โอ้
เพิ่มมาอีกมันสิพ่อค่าน้ำมันบ่ล่ะลูกพะนะ
ป๊า
ไม่มันเปลี่ยนน้ำเป๋อนี่บ่นี่ว่าซั่นดอก
ด <laughs> สมพอแหละแม่บ่เห็นว่างกระเป๋าจักเทื่อ
ว่าว่างบ่ได้ตัว
เมียกับลูกสิบายก็บ่ได้
คนสิข้ามคนสิข้าม
บ่
บ่ให้ข้ามอันนี้ บาดนี้ เรามาดู
อันนี้อะไร
ขุนแผนตัวนี้
โอ้คุณแผนอุ้ม
ขุนแผนอุ้มไก่
เรียกทรัพย์บ่
ขุนแผนอุ้มไก่ขุนแผนเรียกทรัพย์ สำหรับเฮาอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยากหยิบลอตเตอรี่ผู้ใดอยากซื้อเลขซื้อเบอร์นะไปโดยส่วนมากการเรียนการพนันเป็นหยังขุนแผนคือบ่เกี่ยวกับเรื่องจีบสาวเป็นหยังคือขุนแผนเป็นหยังคือเกี่ยวกับอันนี้
อธิบายท่านผู้ชมฟังแหน่เพิ่นว่า
ทั้งๆที่ขุนแผนนี่ละคนเอาไปจีบสาวมันบ่แม่นขุนแผนอุ้มไก่นี่ไปตีไก่เด้ครับเรียนการพนันเด้ครับ
อื มอธิบายให้ฟังแหน่
เนี่ย ขุนแผนนี่อุ้มไก่เนี่ยขุนแผนมาแต่ตีไก่ขุนแผนก็เล่นการพนันคือกันเพราะฉะนั้นเป็นหยังขุนแผนลักษณะนี้คนชอบเล่นการพนันเขาเจ้ามักห้อยกันไปเนาะบ่ว่าจะเป็นเขาเจ้าสิไป
โอ้ย
เสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่ซื้อเลขซื้อเบอร์อหย่างสินะนี่ล่ะขุนแผน
ส่วนมากเห็นไม่ยิ่งถือหลายอยู่ที่มาวัดตอนนั้นเนาะเต็มอยู่
เอ้า ทางเสน่ห์ก็ดีคันไม่ยิ่งเนี่ยถือนี่เด้อ ฝรั่งย่างน้ำห่วยๆเนี่ย
โอ้ย
ถือไปนี่แขนไปนี่อย่าแขนถอมันน่าเกลียดองค์ไงเนาะ
ถือใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าปั๊บไปนี่เนาะ ย่างกายไปทั้งแถวสีลมมาได้ฝรั่งย่างน้ำแตกตึ
แม่นบ่
ม
บุ
นี่
พุ่นน่ะโทรกันสอบถามหลายคักก็ได้เดี๋ยวนี้
เอา มานี่ คัน
เดี๋ยวเด้อ
จังซี่ล่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปรับให้
คันเว้าสู่ฟังสิก็โทรบึ้มๆเพิ่นเว้า
อันนั้นอีหยังซั่นน่ะอัน กับอีกอันนึงจรวดจรวดอีหยังหั่นแหม
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง อันนี้คือนางกวักครับสำหรับ ทำมาค้าขายก็เรื่องการเงินการทองคือเก่าล่ะบ่ม่อมเรื่องการเงินหรอกเพราะว่าผมหาแต่เงิน
อ๋อ นางขวัก
ผมก็ได้นี่นางกวักครับผม
อืม
นี่นางกวักเด้อ นางกวัก
ค่ะนาง
นี่ครับผมนางกวักก็สิฮู้อยู่ตัวหมู่เฮาออกไปทำมาค้าขายขายกิฟต์ช็อปขายหยังกวักคนเข้ามาซื้อของ ถ้านางกวักบ่กวักเฮาก็กวักซอยมัน
แม่ แม่หนึ่งบูชาไปตั้งแต่โดนๆพุ่นติดต่อมาอีกแล้วว่ามีบ่หนูแล้วหนูบ่รู้เด้อขายไก่อยู่อันนั้นแหม
โอ้ขายไก่
อยู่อันอิหยังก่อเลยอุดรเป็นนี่แหม
เขาสวนกวางบ่
ขายไก่ย่างจ้า
เอา บัดนี้รวยติดจรวดนี่
เออนี่ล่ะอันจรวดจรวดนี่ล่ะถามกันหลายคัก
ขาดบ่ได้นี่ครับผม นี่รวยติดจรวดนะครับเด้อ รวยติดจรวดผมขาดบ่ได้สาลิกา สาลิกาประหลัดขิกเขาเอิ้นว่ารุ่นรวยติดจรวดครับผมนี่นะ นี่
เอา
นายฮักนายหลง นายฮัก พูดคุยเจรจานายเชื่อถือ นายฮักพวกไอ้เขาเจ้าทำงานสิเนาะนี่เป็นที่ อันนี้คือรวยติดจรวดสำหรับผู้ที่ทำมาค้าขายเนี่ยเอาอันนี้เนี่ยไปทิมป๊อกไว้ในกระจังเงินเขาเจ้านะเขาเจ้าขายของบ่
ค่ะกระตาเนาะกระโปรง
กระตาเงินที่เงินอยู่ในหันเนี่ยเอานี่เนี่ยไปทิมป๊อกไว้ ทิมไว้ในหัน
จ้า
แล้วก็ สิเรียกเงินเรียกทรัพย์เอง
บัดนี้
เขาเจ้ามีความเชื่อวางสั้นมันต่อผู้เฒ่าผู้โถคนเว้าสู่ฟังวางสั้น
มี ถ้าบูชาไปมีวิธีบูชาให้อยู่แม่นบ่
ก็มี วิธีบูชาก็สิไปถามอาจารย์ให้มาพุ่นแล้วเนาะ
อาจารย์ อืม
ให้เขาเจ้าบอกกันอ้าว
อันนี้
บัดนี้สำคัญ รักโยมเอ้ย
ไม่ รักกับโยม
ผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีอะไรตอบได้ นี่ มีแบงค์อยู่ในกระเป๋าหมายเลขอะไรตอบได้นี่
เลขจะออกอันไหน เลขจะออกตัวไหน
เลขจะออกวันที่เท่าไหร่ตอบได้
โอ้
จะออกตัวไหนไม่ได้ <laughs> นี่รักย่อมผมก็เอามาถือไว้คือกันไว้เตือนเพศเตือนภัยสะกิดบอกเวลาเฮาขับรถขับลาสิไปหันไปนี่สิออกจากบ้านบ่เฮาสิ มีเหตุอีหยังที่บ่อยากให้เฮาไปเนี่ยสิดลจิตดลใจ
อืม
สิดลจิตดลใจ
อันนี้ก็เลี้ยงคือกันกับน้องแมวแม่นบ่
อันนี้ก็เลี้ยงคือกันไอ้นี่เลี้ยงด้วยน้ำแดง
น้ำแดงอืมรักยม
น้ำแดงน้ำเนี่ยเขาขออยู่ด้วยเนี่ยเขามาขออยู่น้ำเนี่ยเพิ่นอยู่น้ำเฮาเพิ่นมาขออยู่น้ำเนี่ย เฮาเพิ่นมาบูชาเนี่ยน้ำแดงจักแก้วก็ยังดีเนาะน้ำเปล่าจักแก้วอย่าให้ขาดนี่ครับยามมื้อเช้าก่อนสิเดินทางออกไป ให้ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เช้ามานี่ฮอดกำลังสิเที่ยงแล้วนี่จะ เอาน้ำถวายวัตถุมงคลกับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ชั่วสิครบ ซุอย่างนี่ กำลังสิเที่ยงกับหม่องชั่วสิได้ออกบ้าน หลายหลาย
อืม
นี่ครับผมรักยมแล้วก็เรื่องโชคลาภก็ไม่ธรรมดา เนี่ยมีคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นบูชาไปบ่สะกิดเพิ่นไปซื้อเลขสะกิดน่ะ ย่างกายแผงลอตเตอรี่เนี่ยคือจังมีคนดึงเสือนี่เนี่ยคือจังมี
จ้ะ ไปกลับมาน่ะย่างกายไปแล้วน่ะ
คือยังมีคนดึงเสืออีหยังวะเราก็งงคือกัน
อืม
เราก็เลยดึงกระตุกเที่ยแรกผ่านแผงลอตเตอรี่ไปเห็นมั้ย กระตุกเที่ยแรกคือจังสมมุติ เราคิดไปเองบ่คือลมพัดถึงเราเสียกอหยังเสียนะ
จ้ะ
คือจังมีคนดึงกระตุกเสือเนี่ย ว่าซั่นเราว่า
อื
กลายไปอีก
ม
เราก็เลยว่าโอ้ยมันมีหยังดอกกลายไปอีกก็ยังมีแต่กระตุกอีก เฮ้ย เฮาย่างกายแผงลอตเตอรี่นี่ว่าบางนึงนี่บ่อนเพิ่นที่อยากให้โชคให้ชัยบ่ว่าซั่นก็เลยกลับมาซื้อลอตเตอรี่ถูก เลขท้ายน่ะ20ใบ
90น่ะ
บ่แม่นงวดนี้งวดก่อนงวดหลังๆไปพุ่น
78น่ะ บ่
บ่งวดหลังๆไปพุ่นเพิ่นโทรมาบอก
โอ
จักงวดใด้เพิ่นมาบอกแต่ว่าเพิ่นบอกว่าถูกไป20ใบ นะ
ปาด
อันนี้แต่ว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะวะอันนี้ก็ได้แต่ที่แน่ๆที่ผมถือไว้นี่ก็คือ
เนาะ
อยากให้เพิ่นเตือนเกี่ยวกับเฮาเดินทางไปหันมานี่ไปหันมานี่ให้เพิ่นชักจูงนะหม่องใดสิมีเงินมีทองสิได้เงินได้ทองหม่องใดสิได้โชคลาภซอยเว้าซอยจากับลูกค้าซอยเว้าซอยจากับเจ้าภาพจังซี่นะ อ่ะ บัดนี้ก็มาแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งสุดท้ายน้องแมวก็มีแล้วน้องแมวน่ะ
โอ้ ถามกันหลายกันคือน้องแมวนี่ล่ะกับ
น้องแมวแต่ว่ามีอยู่แต่ว่าน้ำอาจารย์จักสิมีบ่มีมันบ่แม่นแนวออกมือหนึ่งสี่เที่ยที่แมวแหม
แต่เมื่อวานหนูออกมาก็หาอันเบิดแล้วเด้
นี่ครับผม ตะกรุดสามกษัตริย์ครับนี่
บ่เท่ากุด
ตะกรุดสามกษัตริย์ดีสามอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเงินทอง มหาเสน่ห์นี่
อืมเจ็ดหน้ารถบ่ใหญ่ปานนี้
เอาไว้นารถแล้วคนก็เอาไว้นารถก็ได้แล้วคนก็แขนแอวเป็นตะกรุดแขนแอวนี่แต่ข่อยพ่อแขนแอวเที่ยวข่อยก็ใส่กระเป๋าสะพายไปเพราะว่า มันเหงื่อออกแล้วมันหงุดหงิดนะ
พวกที่อยู่ภาคสามชายแดนภาคใต้ที่
บางคนเอาไปแขนจังซี่ แม่นบ่ล่ะ เนี่ยที่แรกที่เป็นสีเหลืองแขนใส่แอวท่านพ่ออาทิตย์ยังกลายเป็นสีดำแล้วขี้ไข่ออกอยู่
อีกใกล้ออกใส่
ขี้ไคออกใส่ก็เลยเก็บไว้ในกระเป๋านี่ล่ะมองใดก็คือเก่าล่ะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะเอาเว้าหลายก็คือเว้าหลายเอาเลขนี่จังว่านาทีแล้วนี่
15 แล้ว
โอ้ยเบิ่งเขาเจ้าปล่อยแล้วบ่ปานใด
FC ก็โทรถาม
ปานใดสิบอกเลขเขาเจ้าโทรหยังวัตถุมงคลบ่
อยู่นี่ แม่น
เอากระดาษมาแม่เขียนเลขมาแม่
เขียน อยู่ไสล่ะ
เขียนใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อรอแป๊บนึงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็บอกแล้วตัวเลขก็ได้
โอ้ เดี๋ยวหนูไปเอาสมุดแป๊บนึง เอานี่
เขียนเลยเขียนเลย
เขียนได้บอก
เขียนโลด
มีตัวใดแน่ล่ะ
คอยบอกเจ้า เอากระตัวคอยบอกเจ้าหั่นล่ะ
ตัวคอยบอกเจ้า
สามตัวแล้วนะ นี่ครับผมอย่าถามมาแต่ใส่ต่อเลข
อุ้ย ป้าขึ้นงามจ้ะ
เอาแค่ว่ามันถือก็พอละ เพิ่นบ่อยากให้เว้า
บอก
ว่าเลขอีหยังนะ ว่าเลขมาแต่ใส่เพิ่นบ่อยากให้เว้าเด้
เอาไปโหลดดิ
อย่าถามเถอะลูกเอ้ยว่าซั่นว่าเลขมาแต่ไสนะ
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยเคยแตก3 ตัวบ่
แตกอยู่แตกโตด
วันหนึ่งเพิ่นก็ให้907เนาะแม่นบ่
907ตัวที่ข่อยบอกเจ้าละ907นั่นน่ะ
เนี่ยหนูก็มาซื้อ90กับ07นั่นล่ะ อันนี้ให้360อย่าลืมตัดเล่นด้วยเมื่อกี้ก็ยังออกตัวหน้ากับตัวหลังเนาะ907
แม่นแม่น นี่เด้
อุ้ยงามแต่ว่ามาตรงกันกับอันนั้นได้ตัวนี้ ไปหยิบลอตเตอรี่เด้อแม่เด้อ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ นี่จะเป็นงวดที่หาเนาะ
เอาผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อมื้อวันที่6มีคอนเสิร์ต ลำซิ่งซุปเปอร์พี เนาะ
จ้ะ
อยู่ที่บ้านค้อเขียว ตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร งานนี้นี่เขาลงเต็มรูปแบบ
อุ้ยแต่ว่า FC เฮาก็อยู่บ้านเชียงหลายเด้มื้อแลงคือบ่บอกเพิ่นแหน่
โอ้บ้านเชียงบ่
แม่น
อ๋อบ้านเชียงก็เจอกันนะครับบ้านเชียงหมู่13เด้อ
เย็นนี้ มื้อแลงนี่แม่นบ่
อยู่ในบ้านเชียงเลยหมู่
โอ้
13แต่ว่าหังลงบ่เต็มชุดปานใดสิลงบ่เต็มวงปานใด แต่ว่าวันที่6นี่ลงเต็มวง เจ้าภาพบอกว่า กระจกแตกบ่ว่าย่านบ่ดังว่าซั่น
โอ้
จัดไปซั่นดอก
เอาก็ลงรถเนาะแม่แคปแล้วล่ะติ
เรียบร้อยไป
เรียบร้อยแล้ว
ไปซะบัดนี้ เฮาก็ได้
17 นาทีแล้วเนาะ
โอ้บ่ได้ ใส่เบอร์โทรไว้ให้เพิ่นติดต่อกันต่องานนะเด้อกะเทียผู้เพิ่นอยาก ได้อันนั้นไปซอยมหรสพครบงาน เป็นพวกไอ้ จังงานบุญแจกข้าว งานอีหยังต่างๆนานาที่เพิ่นอยากจ้างหมอลำน่ะจ้างลำซิ่ง จ้างลำประยุกต์จ้างอีหยังต่างๆนานาน่ะ
เราจะไปงานหยังสนติดต่อได้เนาะ
เอาเบอร์โทรแหน่เป็นงาน
เดี๋ยวหนู
บุญบั้งไฟมื้อนี้ก็ยัง กำลังสิฮอดบุญบั้งไฟแล้วตอนนี้
เอาที่นี่
เอาตัวบ่เพิ่นฮากแล้วผู้เบิ่งก็ได้มันโดนหลาย
ค่ะ 49 นาทีแล้วเนาะ
เอา